สวัสดีค่ะ มาเจอกับมีนาเหมือนเดิมนะคะ มีนาจะมาแนะนำผักขมจ้าผักขมเขาเรียกว่าผักขมนะคะ ถ้าภาษาเยอรมันเขาเรียกว่า Weißer Gänsefuß นะคะ นี่ Weißer ก็คือสีขาว Weißer ก็คือขาวนะคะ นี่ รสชาติเขาอร่อยนะคะจะออกไปทางผักขมจะอร่อย ไปผัดไฟแดง ผัดน้ำมันหอย ทำกับข้าวได้หลายอย่างเลยนะคะ นี่คือผัก มีคุณค่าธาตุเหล็กธาตุอาหารสูงมากเลยนะคะ ลองเอาไป Google ดูนะคะ เดี๋ยวมีนาจะลงใต้คอมเมนต์ให้นะคะ เป็นชื่อภาษาเยอรมันนะคะ เป็นภาษาเยอรมันนะคะ ไปค่ะ เราไปเก็บกันค่ะ นี่ต้นยังไม่ใหญ่นะคะ นี่ต้นยังเล็ก แต่วันนี้มีนาขอถอนทั้งต้นนะคะ เพราะว่ามีนาใส่ถุงมือ จะเด็ดมันก็ จะไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเด็ดยากค่ะ เดี๋ยวเราไปถอนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปตัดรากด้านบนอีกทีหนึ่ง นี่จ้ะ อันนี้ต้องเป็นน้องกวางมาขโมยนี่สังเกตนะคะ นี่คือเท้าน้องกวาง เท้าน้องกวางนี่รอยเขาลงมานี่ อันนี้ต้องเป็นน้องกวางมาขโมยกินแน่นอนเลยอุ้ยใครขโมยใครละงานนี้ ปะเราเก็บกันต่อค่ะ ผักเรามีเยอะนะคะ เราเลือกเก็บได้ มีเยอะมาก ไปลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะคะ มีนาชอบไปผัดไฟแดงออกเผ็ดๆออกเผ็ดๆจะมีนาจะลิ ใบเขาออกแทบหมดนะคะ เหลือเพียงแค่ก้านแล้วก็ยอดอ่อน ยอดอ่อนด้านบนเหลืออยู่นิดเดียวเองนะคะ แล้วมีนาก็จะทาน มีนาไม่ค่อยชอบทานใบเขาใบเขาเยอะเกินนะคะ อันไหนที่เราเด็ดได้เราก็จะเด็ดนะคะ ที่เราใส่ถุงมือเพราะอะไรคะ ต้นผักหนามมันเยอะค่ะนี่ต้นผักหนามมันเยอะ นี่มันตำมือค่ะ คือเราไม่ได้มาเอาผักหนามเราต้องการเอาผักขมนะคะเราต้องการผักขม ผักขมบ้านมีนาออกแล้วนะคะ ผักขมเยอรมันจ้า มาเด้อจ้ามาเก็บด้วยกันจ้ามา นี่ ผักขมเยอรมันจ้า นี่ตรงนี้ต้นกำลังอ้อๆเลยค่ะ นี่ตรงนี้ต้นกำลังอ้อๆอบๆเลย เห็นไหมจ๊ะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ นี่ ผักป่าที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ ไม่มีใครมาปลูกเอาไว้นะคะ สำหรับฝรั่งเขาจะเรียกว่าวัชพืชสำหรับคนไทยก็เป็นอาหารสุดยอดค่ะ สุดยอดของอาหาร ไม่ต้องเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เดี๋ยวขอวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาสะสมกัน แล้วเราจะเดินต่อไปดูต่อเรื่อยๆ ด้านบนนู้นก็มีเยอะนะคะ แต่มีนาขึ้นไม่ไหวค่ะ มันไถลลงมาคืนค่ะ ไป เราเก็บตรงนี้ต่อ นี่จ้ะ ผักขมจ้ะ ผักขม Weißer Gänsefuß จ้ะ นี่ นี่ วันนี้จะมาผักขมนะคะ เอาผักขมค่ะ อย่างอื่นไม่เอานะคะ มองได้นะคะ อย่างอื่นไม่เอานะคะ มีดอกด้วยค่ะ กอบักเอฟเลยนะคะ เราไม่ต้องการค่ะวันนี้ เราต้องการผักขมนะคะ ผักขมอยู่สูงมากเลยนะคะ อยู่ด้านบนนู้น นี่ เปล่า เสียงเก็บเขาอ่อนมากเลยนะคะเนี่ย เขาเสียงเก็บเขา ครั้งแรกมีนาคิดว่าจะเด็ดไม่ขาด ว่าจะถอนต้น แต่พอเด็ดไปนี่ขาดค่ะ นี่น่ะ กรอบมากเลยนะคะ นี่ วางไว้ที่เดิมค่ะ ที่เก่าที่ใหม่ค่ะ วันนี้เราจะมาเอาเฉพาะผักขมนะคะ ผักแบบนี้นะคะ วันนี้เราไม่เอานะคะ สวยหยิ่งเลือกได้ค่ะ นี่ ผักขมจ้ะ อย่างนี้เราก็ไม่เอานะคะ ช่วงนี้เราหยิ่งค่ะ ไปไปไป นี่ตรงนี้ยอดงามๆ นี่ตรงนี้ยอดงามๆ จ้ะ นี่ แดดก็แรงแรง ตอนนี้มีนาก็เหงื่อตกเหงื่อแตกเหมือนกันนะคะ บรรยากาศอยู่ที่ 20 องศานิดๆ แต่เหงื่อไหลไคลย้อยแล้วค่ะ นี่จ้ะผักขมของเรานะคะ นี่ตรงนี้ก็มีเยอะนะคะ นี่ ตรงนี้ก็มีเยอะอยู่ โอ้ย มีต้นทั้งต้นตำแย มาทุกสารพัดเลย อันนี้ก็ตำแย อันนี้ก็หนาม อันนี้ก็หนาม นู้นข้างบนมีแต่สวยๆ เลยค่ะ อย่างที่มีนาบอกว่าขึ้นไปได้ แต่เราไหลลงมาคืนนะคะ นี่ เอาด้านล่างก็พอมีค่ะ นี่ สวยๆ งามๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ เก็บสนุกมาก ที่เห็นใบเยอะงี้มีนาไม่ได้ทานใบหมดนะคะ มีนาจะรูดด้านล่างอ่ะรูดลงเลยนะจ๊ะ หรือไม่ก็จะริใบใหญ่ๆออกเหลือแต่ก้านนิดเดียวเองนะจ๊ะ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะคะ มีนาชอบทานก้านค่ะ ก้านเขาอร่อยดี นี่ อวบๆงามๆเลยจ้ะ อุ้ยอยากจะขึ้นไปข้างบน นู่นนะจ๊ะ เดี๋ยวย้อนมาเก็บที่ตรงนี้ก่อนนะคะ โอ้ยเสียว อันนี้ก็ต้นตำแยนะคะ คล้ายๆตำแยบ้านเราเนี่ย ตำแยบ้านเราเหมือนกันเลยค่ะ นี่คนละตำแยนะคะ กับต้นไอ้ตำแยฝรั่ง เหมือนตำแยไทยมากเลยนะคะ ต้นชนิดนี้ ปะไร้สาระ เราเก็บผักกันต่อค่ะ ตอนนี้ปีนเขาอยู่จ้ะ นี่ เห็นการเก็บผักของมีนาไหมคะ สาวได้สาวเอาค่ะ น่ะต้นใหญ่เลยนะคะ แถวไหนยังไม่เกิดนะคะ บ้านมีนาเกิดแล้วนะคะ ผักขมฝรั่งจ้า ขนาดต้นยาวๆเลยนะคะ เนี่ย ต้นน่ะเห็นไหมขนาดหักแล้วยังก้านยาวๆอยู่เลย ใครอยู่เยอรมันก็เลาะป่าดูนะคะ ช่วงนี้เขาจะเกิดตรงไหนที่มีดินการทำดินใหม่ๆนะคะ ผักกาดขมเนี่ยชอบเกิดในที่ที่เขาทำดินใหม่ๆ เดี๋ยวเราจะมาเก็บตรงนี้จุ่มสุดท้ายนะคะ คลิปเริ่มยาวแล้วนะคะ ผักเราก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ เห็นอะไรแวบๆไหมจ๊ะ เห็นผักกาดแวบๆไหม ผักกาดน้ำจ้ะ กอใหญ่อลังการมหึมามากจ้ะ ไหลลง ยังไงมีนาก็ฝากขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้มีนาด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้มีนาด้วย มีนาในเยอรมันช่องเล็กๆนะคะ เดี๋ยววันหน้ามีนาจะไปลุยป่าลุยเขาเก็บผักหาหอยเอามาฝากให้ชมนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆของมีนาก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ อันนี้ผักที่เราได้กองนี้นะคะนี่กองนี้ เดี๋ยวเราจะเดินทยอยเก็บ ย้อนหลังกลับไปเหมือนเดิมนะคะ ผักยังกองอยู่ด้านหลังเยอะเลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณลุงป้าน้าอาทั้งหลายนะคะ ที่มาเข้ามาชมคลิปมีนานะคะ ที่มาเป็นแรงและเป็นกำลังใจให้ สวัสดีค่ะ